สวัสดีครับผม ก็สวัสดีครับชาว DragonRaja ทุกๆคน ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปลงดันเกียรติยศ แล้วก็เทคนิคการผ่านดันนี้ครับ ก็คือดันเทพพินาศหรือดันเลเวลร้อยนั่นเอง แล้วเป็นระดับเกียรติยศนะ เกียรติยศห้าครับผม ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เกียรติยศหนึ่งถึงห้าเลยครับ เทคนิคนี้ก็โอเคครับ ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไป ก็มาครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องอะไรครับ ตีพวกนี้ให้หมดเลยครับ แค่เราอย่าไปโดนในสีแดงพวกนี้ก็พอ เนี่ยครับ ก็ไล่ตีไป ตรงนี้ก็ง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรมากครับ อ่า แล้วพอลูกน้องมันตายหมดเนี่ย ให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ครับ ขึ้นมาเสร็จเดินชิดๆตรงนี้หน่อยครับ แล้วทิ้งร่างเงาไว้ ให้เรากระโดดไปอย่างนี้เสร็จ ร่างจริงแล้วก็กดแบ็กกลับมาครับ ย้อนกลับมา เพื่อที่เราจะบั๊กครับ บั๊กออกมาออกข้างนอกแมปนั่นเอง แล้วเราก็ตีไปเลยฮะ เห็นไหมครับ ก็จะชิวๆเลย อ่า แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย กดแยกทิ้งร่างเงาไปใช่ครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆกดแบ็กกลับไปไม่ทันเห็นไหมครับ เราก็จะบั๊กไม่ได้ครับ เห็นปะ มันจะติดเลยนะ นี่ครับถึงสาเหตุว่าทำไมต้องใช้เคียวครับ แล้วไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ มันจะมีอีกหลายที่นะครับที่ต้องใช้เคียว คือแบบต้องใช้ตีระยะไกลครับ โอเคเนาะ ไปต่อเลยครับ อาชีพที่ผมแนะนำเนี่ย ให้ลงเกียรติยศดันเวลร้อยเนี่ย คือเคียวเลยครับ ต้องเคียวเท่านั้นเลย ผมว่านะ คือแบบจะชิวๆมากนะ แต่มันจะอาจจะอาจไม่ชิวขนาดนั้นครับ ถ้าแรกๆอ่ะ คือเราต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันต้องเป๊ะผมว่านะ ดันเนี้ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่มันแบบมันต้องเป๊ะนั่นเอง คือแบบถ้าเราพลาดครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เราแบบเสียหัวใจตายบ่อยอะไรอย่างนี้นะ ผมว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ อ่า แล้วก็พอสักพักนึงเนี่ย มันจะปล่อย skill ใส่เราครับ เห็นไหม ให้เรากด skill ที่สาม เพื่อย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้ เห็นไหมมันจะตีเราอีกแล้วครับ เดี๋ยวให้เราถอยออกมาก่อนก็ได้นะ ให้เลือดรี แล้วก็ผมลืมบอกไป แล้วก็สายเลือดของเคียวครับ ผมจะขึ้นให้ดูนะตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เพื่อที่เราจะย้อนเวลาได้ คือย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้สี่วิ โอเคไหมครับ จะทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นครับ ก็ไม่ต้องรีบครับ ใจเย็นๆครับ คือดันเกียรติยศเราไม่ต้องรีบอยู่แล้วเนาะ เพราะมันถึกครับ มอนให้เราตีไปเรื่อย save เลือด save หัวใจไว้ครับ อ่าแล้วก็พอถึงตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอเราเวลร้อยเนี่ยพอถึงเนี้ยเราต้องไปเปิดไฟใช่ไหมครับข้างบน อ่าให้เรากระโดดลงไปเลยครับ อ่า แล้วก็หาไฟครับ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ คือเปิดไฟเสร็จแล้วก็ รีบแวบไปหาเขารีบทำ damage นะครับ ทำ damage ใส่รัวเลย มีอะไรใส่ให้หมดเลยครับเพราะเดี๋ยวมันตีเราหนักเนาะเดี๋ยวเราตายครับ นะครับ โอเคเนาะ ก็ผ่านมาแล้วครับบอสตัวแรก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะแค่เรากระโดดแดดเรื่อยๆครับให้เป็นร่างทองติดๆกันเราจะได้แบบไม่ล้มเนาะตรงนี้ฮะ ง่ายๆครับตรงนี้ โดดไปเรื่อยๆเลยครับยาวๆไป นะครับ ต่อไปเนี่ยบอสตรงนี้เนี่ย คือเริ่มแบบ เพิ่มระดับไอ้นี่หน่อยละระดับความยากครับคือตรงนี้เนี่ย ให้เราเดินไปที่แสงครับ รอเลือดรีนะฮะ ทีนี้แสงเสร็จให้เดินกลับมาครับ ให้เราเดินรอแบบเนี่ยครับรอสักแป๊บนึงให้บอสมันเดินมาแบบตามเราติดๆหน่อยครับ เพื่อที่อะไรเดี๋ยวมันจะติดครับเดี๋ยวบอสมันเอ๋อครับมันชอบโง่ครับชอบไปติดอยู่ตรงกำแพงเนาะเนี่ย พออย่างเงี้ย เราอย่าเพิ่งตีเขาครับ ให้เรารอรีเลือดฮะให้เลือดมันเด้งขึ้นเองอ่ะ เพราะอะไรครับเดี๋ยวมันจะมีอยู่ skill หนึ่งนะ คือมันจะเป็น skill ลูกไฟครับที่บอสมันปล่อยออกมามันจะตามติดมาหาเราข้างล่างครับแล้วโคตรแรงครับ เนี่ยให้เรายืนรอเลือดก่อนอย่าเพิ่งตีมันนะ นี่ครับ แล้วกด skill ที่สี่ย้อนกลับไป ถ้าไม่รอเลือด เด้งขึ้นมาเมื่อกี้คือน็อกไปเลยนะครับคือตาย โอเคไหมครับ อ่ะเราก็มาดูกันครับว่า ทำไมต้องเดินล่อครับ อ่าก็ถ้าเรารีบเดินเนี่ยครับ ห่างจากตัวบอสเกินไปอ่ะ เนี่ยแล้วพอเรากดลงรีบลงไปอย่างเงี้ยครับ คือมันจะตีเขาไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ คือมันจะเล็งหาตัวบอสไม่เจอครับแล้วเราก็จะทำ damage ใส่เขาไม่ได้ทั้งๆที่มันอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับก็คือต้องให้มันขยับมาอีกนิดนึงครับเห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้ครับเห็นไหม นี่ก็คือการพลาดวิธีแรกครับถ้าเรารีบเดินเนี่ยหรือว่ารีบลงมาก่อนนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วก็มาดูการพลาดแบบที่สองบ้างครับ คืออันเนี้ย ถ้าเราแบบลงไม่ทันโดนเผลอ skill โดน skill บอสอย่างเงี้ยครับครั้งหนึ่งเห็นปะ แล้วเราไปกดย้อนเวลากลับเนี่ย skill cooldown ของย้อนเวลามันจะย้อนไม่ทันครับเห็นปะบอสเขาจะโจมตีเรามาละ แล้วเรากดไปตีเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันจะย้อนไม่ได้ คือเราโดนยังไงเราก็ตายนะครับถ้าเราไม่แบบยืนรอเลือดรีสักพักหนึ่งเงี้ยก็คือตรงเนี้ย ได้เล่นใหม่ครับ โอเคเนาะให้เรายืนรอแป๊บหนึ่งเนาะครับให้เลือดมันเด้งเนาะ นี่ก็คือการพลาดแบบที่สองนะ อ่า ถ้าเราเผลอโดน skill อ่าให้เรายืนรอแป๊บหนึ่ง รอเลือดเด้งก่อนครับ ใช่ไหมครับ ยืนรอก่อนครับ พร้อมที่จะโดนแรงกระแทก skill ต่อไปครับ เราก็ไม่ตาย แล้วค่อยกดย้อนกลับตอนนั้น โอเคเนาะ อ่าพออะไรลงล็อกเสร็จ เราก็กดตีไปเรื่อยๆครับ ผมจะเร่งความเร็วเลยเนาะ เออ แล้วก็พอเราตีเขาไปสักพักนึงเนี่ย พอเลือดเราเขาอยู่ประมาณนี้ เราจะตีเขาไม่เข้าครับให้เรากระโดดลงไปเลยครับหรือว่ากดออกจากการค้างก็ได้ครับเราจะได้ไปอยู่ข้างบน อ่าพอตรงนี้ก็ easy นะครับ ให้บอสมันปล่อย skill ไป ตรงนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะพอปล่อย skill เสร็จมันจะมีปืนฉีดน้ำอ่ะ อ่าขึ้นมาก็ให้เราเก็บ เก็บเสร็จก็ให้ยิงกำแพงไฟเนี่ยครับสักสองขั้นก่อนแล้วค่อยไปอัดใส่บอส เนาะ ตรงนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปืนฉีดอัดเลย โอ้ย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  เกือบแตกครับ อืมมีกำแพงไฟเหลืออันหนึ่งเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปก็จะเป็นบอสที่สามนะครับ อันนี้ก็ ง่ายครับไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็คือมันจะมีบอสสองตัวก็ให้เรา ค่อยๆล่อบอสตัวแรกออกมาตีก่อน อ่าพอถึงตรงนี้ ลากบอสตัวนี้ออกมาครับบอสตัวนั้นอ่ะมันจะไม่ขยับครับมันจะอยู่กับที่เรื่อยๆให้เราลากบอสตัวนี้ออกมา เสร็จแล้ว ลากลงไปชิดกำแพงข้างล่างเลยครับให้เราลงไปข้างล่างเลย อ่าลงมาชิดตรงนี้เสร็จบอสมันจะทำ damage ใส่เราไม่ได้เห็นไหมครับ อ่า easy ละเราก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ ตีตรงบอสตัวนี้ตายเสร็จแล้วก็ พอตีจนตายเสร็จกดออกจากการค้างครับ นะ ครับ พอถึงบอสตัวนี้เนี่ยให้เราก็ค่อยตีไปครับ ค่อยตีไปแล้วรู้สึกว่าเราเลือด เหลือแบบเลือดเราเกินครึ่งหลอดอย่างเงี้ยก็ให้เราไปตรงนู้นครับ มันแรงนะ อ้าวโดดผิดครับ อยู่แนวเนี้ยอ่าให้เรามาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ยืนรอเลือดเด้ง ค่อยๆตีเขาไปครับ พอเลือดเต็มก็ไปตีต่อครับ เราเก็บหัวใจสามดวงเนี้ย ไปใช้กับบอสตัวสุดท้ายดีกว่าครับอย่ามาพลาดอะไรพวกนี้เลย เพราะบอสตัวสุดท้ายอ่ะ คือเราต้องสม่ำเสมอครับเดี๋ยวค่อยไปว่าตรงนู้นเนาะเอาตรงนี้ก่อน อ่ะ ยังยิงบีมครับ เราเลือดเด้งก่อนก็ได้ครับค่อยไปบูใหม่ ไม่ต้องรีบครับ เออแล้วก็ตรงนี้พอบอสมันตายเนี่ยมันจะปล่อย beam ใช่ไหมครับ พอ skill มันค้างอะระวังนะครับ โดน beam อัดจนตายผมไม่โดนมาแล้วครับ ระวังกันด้วยเนาะ แล้วก็รอเลือดรีอะไรให้พร้อมครับ เตรียมตัว สู้บอสตัวสุดท้ายครับ ผมจะเกริ่นอะไรไว้เนาะคือบอสตัวสุดท้ายเนี่ย ก็คือให้เราตี วิ่งตีกระโดดแดชสลับอย่างเงี้ยไปครับตีไปเรื่อยๆคือเราต้องห่างกับเขาระยะเนี่ยประมาณหนึ่งมา เดี๋ยวไปลุยกันก่อนเลย อ่า ให้เราให้เราให้เราตีเขาไปอย่างเงี้ย กด skill กระโดดด้วย dash ด้วยเพราะว่าถ้าแว็บอย่างเดียวอ่ะมันไม่ทันครับ อ่า ผมจะใช้แบบนี้ดีกว่าครับคือแบบไม่เปลี่ยนเป็นร่างแมวแล้วก็ทุบอ่ะคือมันเสี่ยงครับ เสี่ยงที่จะโดนบอสอ่ะตีเรา อ่า เนี่ยครับ ตีไปเรื่อยแล้วระยะประมาณนี้ให้เรากดแว็บหรือว่ากระโดดเอาก็ได้ครับเนี่ย ก็จะมีพลาดบ้างอะไรบ้างครับไม่เป็นไร อยู่ใจตั้งสามดวงครับ คือบอสตรงนี้มันต้องสม่ำเสมอครับเนี่ยคืออย่างนี้แค่นี้จริงๆครับเออ แต่ไอ้แค่นี้แหละที่มันไม่แค่นี้ <laughs> คืองงไหมครับ ก็คือแค่เนี้ยครับตีวนอยู่อย่างเงี้ยทิ้งระยะเขาประมาณเนี้ยแต่มันมันยากครับ อ่ามีพลาดกันบ้างไม่เป็นไรฮะ คือมันต้องสม่ำเสมอจริงๆครับเห็นไหม อ่า มันก็จะเบาๆหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับเกียรติยศห้านี่คือโอ้โหมันโคตรถึกครับตีไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบ เออ แล้วก็ผมลืมบอกเห็นไหมครับ ไอ้เนี่ยไอ้ป้ายอย่างเงี้ย ไอ้เหลืองๆอะ ระวังเดินชนกันด้วยนะ เออ คือเดินชนเนี่ยเสียจังหวะเลยครับ <laughs> คือผมแม่งโคตรซวยอ่ะ เดี๋ยวดู โดนฟ้าผ่า โอ้โห แจ็คพอตเลยครับ คือ อยู่ก็โดนฟ้าผ่าครับ ทีก็ตายครับ บอสแม่งหนีปล่อยอันตินี่ทีคือมอบครับ ยังไงก็ตายครับ แรงอ่ะ เออ เหลือดวงเดียวแล้วครับ จะพอไหมครับเนี่ย พอดิครับ อ่า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่า แล้วพอถึงตรงนี้ เป็นอีกเฟสหนึ่งของเขาครับ เฟสที่สอง อ่า เหมือนเดิมครับ ตรงนี้คือจะเพิ่มระดับความยากหน่อยครับ ก็คือ มันจะเร็วครับ จะรู้สึกได้เลยครับว่าจะเข้ามาหาตัวเราเนี่ยเร็วขึ้นหน่อยนึง ก็ให้เราดูระยะห่างดูจังหวะดีๆครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับกับบอสตัวแรก แค่แบบ ต้องดูระยะดีๆขึ้นกว่าเดิมครับเนาะ โอเค อ่า พอบอสมันปล่อย skill เนี่ยโอ้โหยคือแม่งตามติดตัวครับ ต่อให้เนี่ย โคตรแรงครับ คือไม่มีทางหลบ skill นี้ได้ ผมลองแล้วหรือว่ามีวิธีก็หรือผมไม่รู้เนาะถ้าใครมีวิธีนะก็ comment ไว้ข้างล่างเลยครับ เนาะ ก็ยืนรอเลือดรีไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวตายเนาะ เดี๋ยวดวงเดียวเอง พอป่ะเนี่ย ก็คือต้องใจเย็นๆจริงครับ ใจเย็นมากๆด้วย คือผมนี่แบบ แรกๆอ่ะหงุดหงิดจัด คือมันต้องเป๊ะอ่ะ เนาะ <laughs> ก็ค่อยๆทำไปครับตีไปเรื่อยๆเนาะ ใจเย็นๆครับ ถ้าสังเกตดูดีเห็นไหมครับ ผมจะใช้ร่างนี้ยาวๆไปเลยเนาะ คือถ้าอันไหนแบบกดแว็บไม่ทันเนี่ย ผมก็ค่อยไปแว็บร่างแมว นะครับ เน้นความสม่ำเสมอดีกว่าครับ อ่า เป็นยังไงครับ เพื่อนๆว่ามันยากไหม มันก็ ยากนะครับ แต่แค่ต้องรู้เทคนิคเนาะ อ่า พอเราห่างเราค่อยกด skill นี้ก็ได้ครับ ใกล้แล้วครับ โอ้โห รถหรือเรือวะเนี่ย คือผมผมต้องขออภัยนะครับ เสียงรบกวนก็คือบ้านผมอะ่ะ มันได้ใกล้กับถนนเนาะ คือผมขอบ่นอะไรหน่อยเถอะ คือเนี่ย พอผมอัดคลิปไปเสร็จ เอ้าผ่านแล้วครับ เรียบร้อยครับ เกียรติยศห้าก็เป็นที่เรียบร้อยครับ มาบ่นต่อครับ ดูครับ มันได้ยินเสียงไหม แม่ง เนี่ย โอ้โหไอ คือเหมือนรู้อะเนาะ พอผมจะอัดปุ๊บ มาแล้วครับ มากันแล้ว มาเป็นขบวนเลย เสร็จแล้วผมต้องก็ต้องหยุดคลิปครับ เพื่อที่อะไร รอให้เสียงมันหายไปก่อนครับ แล้วค่อยมาพูดอย่างเงี้ย แล้วพอพูดไปสักพักหนึ่งรถมาผมก็ต้องหยุดอีกแล้ว คือผมทำอยู่อย่างเงี้ย มา โคตรนานแล้วอะหลายเดือนมากแล้วโคตรน่าจะรำคาญมากๆเลย โคตรจะเซ็งครับ คือแบบใช้เวลาตัดเวลาอัดอะไรเนี่ย เป็นชั่วโมงครับ โคตรจะนาน ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ บ่นเสร็จละ <laughs> โอเคครับ เทคนิคนี้ก็เพื่อนๆก็เอาไปใช้กันได้ครับ เนาะ ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็ให้เราฝึกเกียรติยศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไล่ไปเนาะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนั่นเลยครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไร ก็มันก็จะตันๆหน่อยเนาะ ก็นานๆจะลงคลิปบ้างนะครับ ก็คือแม่งมันไม่มีอะไรจะลงแล้วอ่ะ คือโอ้โห คือผมทำมาแทบจะทุกอย่างแล้ว หรืออะไรอ่ะเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรอ่ะ Comment ไว้เลยครับเนาะ ฝากติดตามครับฝาก subscribe ฝากอะไรอยากกดอะไรกดได้ก็กดเลยครับ support ผมง่ายๆด้วยการกดไลค์กด sub แค่นี้ครับง่ายๆโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้วันหน้าเจอกันจะมีคลิปอะไรก็ต้องคอยดูกันอีกทีเนาะโอเคครับไว้เจอกันครับจุ๊บๆ